ต้องเลือกต้นจังใดไปปลูก
ปลูกใส่มีดเอาสิมาดึงขึ้นนะหรือบักจกก้นนะยามันบ่แม่นแนวสีมคำเบิงมันสิสุดใส่ก็แจ๊ดคันมีจอมคันมียอดมันจังสิจงไว้จังซี่ก็ได้ตัดแล้วก็เหน็บลงเลยครับจากสองข้อมือเหน็บลงไปเยอะว่าแต่อย่าให้มันท่วมยอดพี่วี่นี่
อ๋อ ขั้นถ่วมเป็นยังครับพ่อ
ตาย เรามีวิธีหนึ่งคันสิบ่ให้รอดนี่สิอำไว้
อำคือหยัง
ต้องมาสวนพี่สิบอกบ่อยากออกรายการบักหำ
<laughs>
เป็นเทคนิคของสวนบ่แม่นแพงคันอยากมับมาแนมไปออมใส่บางพะนะมันสิออกรสออกขมแปลมแปลมจังหน่อยโอ้แซ่บเก็บไปหัดกินเถอะมันสิยำคันผู้สาวมาซื้อก็เฮ็ดสีกำกำใหญ่แน่ผู้เฒ่าก็เฮ็ดกำน้อยลง <laughs> อืมจังเสียเห็นบ่คันนั่นโอ้ยพอเก็บหมดแล้วต้น มันเก็บบ่ทันน่ะเอ้ยเฮ็ดลาบลาบมีแต่เงินนี่แหละครับมันสิเป็นโพนเป็นลำขึ้นมาโกโดดิเขาเหยียบลงไปลูบลงไป
ตาเขาเห็นวิธีนี่แสดงว่ามันก็บ่ต้องปลูกไหม
บ่ได้ปลูกใหม่เลยยามมันลงมันสิเป็นสาวอายุสิบสี่ สิบห้าขึ้นมาเลยตื่นขึ้นมาได้รถเงินสอดปลอรถเงินมาแล้วรถตื่นมาเศร้า
ครับ ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ อี พี นี้อยู่ที่ สวนผักกันจองหรือว่าผัก คันจองบ้านเฮาเนาะครับเดี๋ยวสิเบิ่งคุณพ่อเพิ่นกำลังเก็บนะครับว่าเพิ่นสิเก็บไปหยังแล้วก็เพิ่นมีวิธีการปลูกอย่างไรครับพ่อสวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
ครับผมพ่อใบ หรือพ่อวรากรซื้อเอาบุญน่ะ
ครับ
บ้านหนองกรุงใหญ่ หมู่ที่สี่ตำบลบ้านเม็งอำเภอหนองเรือ
ครับ
ขอนแก่นเท่านี่แหละครับ
ปลูกยังครับตอนนี้
ปลูกผักกันจองหรือผักไผ่นี่แหละครับ บ้าน เฮาในเอื้อนผักกันจองมาตั้งแต่พ่อแม่เพื่อนพาเอื้อนก็ได้เอื้อนน้ำเพื่อน
ครับ
จักว่าย้อนหยังจังซื้อว่าผักกันจอง
ครับปลูกเงินนี่ปลูกไรปานใดครับพ่อ
ปลูกก็ ไรกว่าแน่
ไรกว่าเนี่ย
ไรกว่าแน่
ประมาณจะก่ออยู่นี่จะกลุ่ม
โอ้มันสิบ่เป็นพันสองพันพุทธิละเฮ้ย
ครับ
ขันบ่ว่าหลายกว่านั้นน่ะ
อืม ปลูกนี่พ่อปลูกไปเฮ็ดอีหยังครับ
ปลูกเป็นอาชีพเลยครับขาย
ขาย
ครับ
สร้างรายได้เลย
สร้างรายได้เลย
ครับ
ตื่นขึ้นมาได้รถเงิน
เออ
เออสอดปลอรถเงินมาแล้วรถตื่นมาเศร้าเออว่าแต่ยาคัน
ครับ ว่าได้เก็บ ครับปลูกนี่ปลูกยากวะครับพ่อ
โอ้ยปลูกง่ายหลาย
ปลูกจังไดเอาสมมติผมสิปลูกนี่ผมต้องเลือกต้นจังไดไปปลูก
ปลูก ต้นจังซี่ก็ปลูกได้หมด
ก็คือเลือกขึ้นมาต้นหนึ่งให้ผมบ้างได้หรือเปล่าครับ
ครับเนี่ยใส่มีดเอาเด้อ
ครับ
ใส่มีดเอาสิมา ดึงขึ้นนะ คือบักจกก้นนะยามันบ่แม่นแนว
คือเอามีดซับ
มีด
เงา ซับหัก
ปาดคำคำเบิงมือสีมคำเบิงมันสิสุดใส่ก็แจ๊ด
อ๋อ แก๊สเข้ามา
นะ ลักษณะ
ประมาณนี้
ครับ ล่างเบิงเบิงหักจังซี่
จำเป็นต้องเก็บหักไปหลายป่ะครับการตัดเนี่ย
บ่ครับ
คือ
บ่ว่า
น้อยๆก็ได้กับติดที่กัน
ครับ ติดคือกัน
อืม จังสี่ต้องตัดใบตัดหยังบ่พอในการไปปลูก
ตัดใบก็ผู้ลังคนก็ตัดก็ได้ ขัดใจผมผมก็อยากตัดออกเนี่ย
ครับ
นี่ขันมีจอมขันมียอดมันจังสิ จงไว้จังสี่ก็ได้
อืมบัดนี้ตัดเราจังไดบัดนี้
เพราะว่ามันสิบ่ฟูตัดแล้วก็เหน็บลงเลยครับ
อ๋อ
จากสองข้อมือ
ครับ
ก็สิประมาณจัก เจ็ดแปดเส้น
เอา
เฮ้
เหน็บลงไป
เน็บลงไปเยอะว่าแต่จะให้มัน ท่วมยอดพีวีนี่
อืม
เออ
อย่าให้มันถ่วมยอดครับพ่อ
อย่าให้มันท่วมยอด
ขั้นถ่วมเป็นยังครับพ่อ
ตาย
ตายเลยกันบ่
โว้ยบ่เหลือ
อืม
อืมนี่ท่วมยอดนี่
จากการจากประสบการณ์มานี่คือบ่รอด
บ่รอดครับเรามีวิธีหนึ่งคันสิบ่ให้รอดนี่ สิอำไว้
อ่ำคือหยัง ตัวบ่ครับ
ภาษาอังกฤษนี่เขาว่าจังใดฮึ ภาษาไทยเขาว่าอำภาษาอังกฤษเขาเอื้นว่าบ่บอกนะ
อืม
เออบ่บอกหมด
ครับ
เออมันมี พอนี่สิ ต้องมาสวนพี่สิบอก
เออ
เออบ่อยากออกรายการบักหำ
<laughs> เป็นเทคนิคของสวน
เป็นเทคนิคของสวนครับ
เป็นสูตรของทางสวน
ครับบ่แม่นแพง พอสิฮู้เฮ็ดไปศึกษาไปเดี๋ยว รู้เอง
ครับ
บักละคันอยากมับมาแนมอืม
<laughs> บัดดี
เนี่ย
บัดดีผมสิเก็บเก็บขายเก็บจั่งใดบัดนี้ เก็บเพื่อกันกับเก็บอันมาปลูกปะ
เก็บอ่ะ บอครับเด็ดนี่ครับนี่ ส่วนที่กินได้นี่คือเป็นดอก เออดอกน้อยหลายจังซี่เขาจะเอาเนี่ย
อืมใส่ใส่อันไหนอันไหนบ่เอาครับพ่อ
อืม เนี่ยมันน้อยเนี่ยเนี่ย
ขอเบิ่งไกลๆด้วยครับอ่าสาๆนะครับ
อ่า
น้อยๆสิบ่เอา
นี่ดอก ครับนี่ดอกจังซี่
อันนี้อันที่เอา
เอา
จุ่มๆเนี่ย
ครับเนี่ยเอา
อืม
จังซี่เอา
ครับใส่ขอเบิ่ง
จังซี่เอาเอาเอากล้องเบิ้งก็ได้เนี่ยเนี่ย
ขอเบิ่งไกลๆครับบัดนี้
เอาเลยโอ้รอนี่งาม งามเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่นหมดเลย
อืม
เนี่ย
ครับ
เนี่ยเขาก็ดึงออกไปพร้อมโตเดียว นี่คือการรักษามันละ
ก็คือเก็บไปน้ำแล้วก็
ครับเก็บไปน้ำ
เก็บยอดไปน้ำแต่งไปน้ำ
งมไปน้ำ แตงไปน้ำพ่อบักเหนือเชลี่ก็เจ็บใส่กระมังพร้อม
อ๋อ
เอออันนั้นไล่ได้พิเศษ
บัดนี้ผมขอเบิ่งไกลๆนะครับอันยอดได้ที่ ที่พ่อสิ
นั่น
สิเอาไปขายนี่ อ๋อ
นี่ครับ
อันนี้คือ ที่เฮาเอาไปขายปัจจุบัน
ครับงาม
สีลักษณะประมาณนี้
ครับขันอ่อนกว่านี้มันบ่มีหม่องกินแม่ลูกพ่อมาอ่านมึง
ครับ จังผมคนรุ่นใหม่นี่ผมอยากรู้ว่าเพิ่นเอาไปกินจั่งใดครับพ่อ
คนรุ่นใหม่นี่ก็กินเป็นบ่บุถามลูกลูกกินเป็นบ่เคยกินบ่
ครับ ผม ผมกินบ่เป็นเพิ่นเพิ่นเอาไปเฮ็ดอิหยังครับ
เออ เพิ่นเอาไปออม ออมใส่ม้ามงัวเนี่ย แล้วก็ ออมปลาไหล เมื่อวานนี่เพิ่นก็มาซื้อไทยข้างชุมแพพุ่นละ
ครับ
ว่าอยากได้ผักกันจองเสียวไปยังหัวหน้าพ่อก็เลยถามไปออมใส่บางพะนะโอ้ยมีอยากตัวน้อสนอกเนี่ยมันสิออกรสออกขมแปลมแปลมจังหน่อยโอ้แซ่บ เออ
อืม
เจ็บไปหัดกินเถอะมันสิยำ
<laughs> บัดนี้พ่อขายจั่งใดครับจั่งอั่นอยู่ในกำมือนี่สิประมาณจักบาท
เดี๋ยว อ่า พอสิกำให้เบิ่งอืม คันผู้สาวมาซื้อก็เฮ็ดสีกำกำใหญ่แน่
อืม
เออ
ผู้เฒ่าเด้ฮะนี่
ผู้เฒ่ากะ เฮ็ดกำน้อยลง <laughs> มันสีน้อยอยู่เฮาก็จะเอาแก่ๆสิเฮาก็เจ็บถิ่มเลย เนี่ยการเจ็บมันบ่ยากเพราะแปรหรอกลูก อืมมีวิธีหนึ่งคันเฮาปลูกแล้วจังเสีย
ครับ
เฮาคำเบิงภาษาอังกฤษเขาว่าขึ้นโคนเนี่ยคำเบิงจ้ะ
ครับ
มันสิเป็นตอขึ้นมาเป็นตอขึ้นมาวิธีนี้คันเฮาปลูกแล้วมันสิเร็วดีกว่าเฮาตัดนี่ตีนน่ะ
อืม
กระทุงมันลงเลย
ครับผม
หากมันบ่ขาดแม่นบ่นั่นลงไปแล้วเด้น่ะเห็นบ่
อืม
นี่แหละสิได้เร็ว
ครับ ครับ
เราก็บ่เสียเวลา
เอาบัดนี้
คันปลูกไหมก็ต้องเป็นเดือนเดี๋ยวพอแล้วอันเนี้ยน้อยคนนี้อยู่ละเห็นยายเฮ็ดอ่ะเนี่ย
จังสี่นี่จักบาท
ห้าบาทอ่ะ ห้าบาท
ห้าบาท
ครับ
อืม
เนี่ย
ประมาณจักอันพ่อนี่
ประมาณประมาณสิบกว่าพุ่นนี่เลย
ประมาณสิบกว่าแล้วไป
เออสิบสี่สิบห้า
เก็บจักกอนี่
โอ้สิบห้ากอเหรอครับเพราะว่ามันดอกละกอดอกละกอเด้
ครับ ร่างอันกับสอง
ละงานก็สองเตะเออแมนอยู่มันมันออกลูกดก
งานอืม ครับแล้วแต่หม่องแล้วแต่กอ
ครับเนี่ย ยังเสียเห็นว่ากันนั่นโอ้ยพอเก็บหมดแล้วต้นมันเก็บบ่ทันน่ะเอ้ยเห็ดลาบลาบมีแต่เงินนี่แหละเนี่ย
อืม บัดนี้มือหนึ่งนี่จังจังณปัจจุบันนี่เก็บหลายปานใดครับพ่อเก็บจักบาท
เก็บบ่ขาดสองร้อย
บ่ขาดสองร้อย
ครับ
แม่นหมดนี่บ่
พอบ่ได้เก็บน้ำได้ให้ยายเด้ให้ยายต้องเก็บอ่ะ
ครับ
ลังมือลังมือพอยากอ่ะ
อืม
คันพอได้ลุยลงน้ำกะมือละสองร้อยสามร้อย
อืม
เออ
ก็คือของพ่อนี่เก็บช่วงใดครับ
ช่วงเช้า
ช่วงเช้ากับช่วงแลง
ช่วงเช้ากับยามแลงนี่สิครับ
อ๋อช่วงแดดอ่อนว่าต่อไป
ครับช่วงแดดร้อนมันสิบ่บานนะลูกเห็นบ่
อ๋อ
เนี่ยเห็นบ่ทืบตับเลยเด้อพ่อน่ะมันติดนิสัยสิทืบลงเลยนั่นเขาเอื้อนว่ามันขึ้นโคน
ครับ อืม ครับ
ครับอันนี้บอกได้อยู่
อันนี้บอกว่าไดฮะนี่
อันบอกว่าได้นะ
เออวางได้อันบอกว่าได้
ว่ามันบ่ทันได้หลงกลดีแล้ว <laughs> นี่
ทั้งว่าอันบอกว่าได้วางได้ก่อนหัน
ผู้ใดเอาไปปลูกบ่มีเหลือ
อืม
อืม
ตายหมด
ตายหมด
ของพ่อนี่ปลูกปลูกมันตะโดนด้วยครับแปลงนี่
สังเกต ได้ปีหนึ่งเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ผมปลูกเดือนปีหกห้ายี่สิบเก้าสามสิบเดือนพฤษภามันเลยครบรอบกลายมาแล้วเดี๋ยวนี้ก็เดือน
อืม ครับ
มิถุนาแล้วมันกลายมาปีที่เขาเดือนหนึ่งแล้วครับ
แต่ก่อนเนี่ยที่ตรงนี้เป็นที่ยังครับพ่อ
หน้าครับให้หน้ามาแต่พอตาแม่เลยเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าปลูกเขาอย่างเดียว
ติดทางกันบ่ของเฮานี่พ่อ
ครับอันนี้เพิ่นกับบ่มีความคิดแนวใดเนาะก็พาปลูกเขาพาลูกพาหลานปลูกเขาก็เลยเฮ็ดปลูกเขาปลูกน้ำมาเลย
อืม บัดนี้คิดว่าอันนี้ก็ได้เอามาปลูกผักคันจองให้นี่พ่อ
มากับปลูกเล่นๆรอๆอ้อมแอมรอคล้อง มองผักหลอดอยู่ แม่นเขาเห็นเขาขึ้นมา ถ่วมคนกับบ่หูจักว่ามีผักกันจอง
อืม
เออก็เลยเก็บไปขายในบ้าน
ครับ
เก็บไปบาดใดก็ขายดีบาดนั้น บ้า ส่งสิเขาท่าแล้วตัวบาดนี้วะ เก็บไปเท่าไรก็บ่ยังเทละร้อย เทละห้าสิบร้อยกว่า
อืม
ก็บ่ยัง
ขายดีแห้ง
ขายดีแห้งมันคือหน่อยแท้เพิ่นว่ามึงก็เลยคิดว่าจังซี่ <laughs> กู
ไถหน้าทีมเลยบ่นี้
กูสิขยาย ก็เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วพุละ
ว่าเร่งไปแล้ว
ครับอีกหนึ่ง
บ่รอดแท้
ในมันเด้อ ในมันสิไหลลงมาจากคลองเทิงพุ่นเด้
อืม
ในมันน่ะ ไหลลงมานี่มันสิมาเกิดอยู่น้ำปลาเขา
ไลฟ์ อ๋อ
เลยมองเห็น เพิ่นนี่สิอยู่กับในมัน
อืม
ในมันไหลตกใส่สิเกิดมองหัน
ครับ
เน่าบ่เปลี่ยน อันนี้น้ำแห้งบ่ได้เด้ลูกเนี่ย
ครับ
มืดตึ๊บ เนี่ยเบี้ยมันน่ะ สิมืดตึ๊บไปหมดเลยเออ พอแล้วบ่ให้แห้งพอขี้ขั้นเก็บ
อืม
อืม
บัดนี้ก็เลยไถหน้าออกเอาหน้าออก
ไถหน้าออกกับมาโลกเอาซุ่มอยู่ในป่าเขานี่เนี่ย
ปลูก
มาได้อยู่ครึ่งนึง ประมาณ หลักสักไว้นี่ละ
ครับ
ดำดำจากพุ่นมามาฮอดนี้ ก็เลยขยาย บ้า ซุ่มนั่นงามแล้วก็คอยออกมาแล้วก็ไปถอนอยู่แถวแถวนั่นออกมาออกมา
อืม บัดนี้คนนั่นขี่ไปขี่มาเพิ่นมาว่าที่โอ้ยมาหาปลูกผักคันจองอยู่
เอ้าผู้ลงคนก็ว่าอยู่แล้วเอ้ามันเป็นบ้าหรือบ่บ้าหรือบักกันนี่ก็สิว่าอยู่ละ อู้พักกันจองตัวน่ะว่าซั่นว่า ผู้เกิดไม่ใหญ่รุ่นเขาสิบ่ฮู้ดอกแต่ว่าผู้ฮู้เขาฮู้พักกันจองตัวน่ะว่าซั่น
ของดีนะติ
ผู้ลางคนก็ว่าอู้มันสมองมันสุดยอดแต่เฮ้อว่าซั่นว่าแต่ขนาดเกษตรอำเภอเนี่ยออกมาเบิ่งเนี่ยโอ้มันสมองจังได๋มาสุดยอดแต่เจ้าแม่
อ่าซุ่มซุ่มมาแล้วบัดนี้
ซุมมาก็ก็สร้างหัวเขาสร้างหัวเพิ่นเออเฮาไปขายให้คือเก่าละเออ
ครับ
เอาแต่สิว่าจังได
อืม
เพราะว่าเฮามันเป็นเศรษฐกิจของเฮาแล้วเด้
เป็นอาชีพไปแล้ว
เป็นอาชีพไปแล้วผู้ย่องก็หลายผู้ว่าก็หลาย
ไปจังมือนี่นี่พ่อสิเก็บหลายปานใดนี่
มื้อนี้ก็ ก็สิเก็บไว้ให้ลูกให้เต้ากินไปซื้อนัวพอบ่เก็บแล้วมื้ออื่นเช้าผู้เราจังว่ากันไหม
อืม ครับ
ไปถามยายซะก่อน
ผักคันจองนี่มีอายุบ่พ่อมีอายุฤดูหรือว่ามีอั่นมีอายุขัยจั่งซี้บ่
อายุมันน่ะ
ปลูกเท่าใด
พอคิดว่ามันสิบ่มีอายุเป็น คือเฮ็ดคือพอเฮ็ดน่ะเข้าใจบ่
ครับ
เนี่ย ต้นนี้สิเป็นเสาอยู่ยังปี
ยำคือเขา
ปันสิบห้าสิบหกอ่าขึ้นโค้นติ ยำลงเลย นะเป็นตัวไม้ขึ้นเราเด้น่ะ
เดี๋ยวอธิบายให้ดีครับมันถึงคนมันสิเป็นนูนแม่นบ่
ครับ
มันสิเป็นโพน
ครับมันสิเป็นโพ้นเป็นลำขึ้นมาโกโดดิลูก
เออ เป็นโพนบัดนี้เฮาก็ยำลงไปอีก
เขาเหยียบลงไป
ยำให้คือคือจั่งปลูกใหม่นี่เนาะ
เออให้มันลุบลงไป ให้มันอม เดี๋ยวพอว่าสิค้ำหาต้นใดมันขึ้นมันคักๆเลยเนี่ย
อืม
ให้ลูกเบิ่งมันขึ้นมาจนเป็นตะสั่งจังหยังอีตัว
ครับ คือมันลอยขึ้นแล้วไปแม่นบ่พ่อ
ครับ
แต่เขาเห็นวิธีนี้แสดงว่ามันก็บ่ต้องปลูกไหม
ครับบ่ได้ปลูกใหม่เลย เฮาก็ต้องขยันมายำ
อืม
มาดูแลว่ามันขึ้นโคนบ่ ขันขึ้นโคนก็ทื่อทืบมันลงยำมันลงมันสิเป็นสาว อายุสิบสี่สิบห้าขึ้นมาเลย น้ำหน่อยๆจังหู้เด้อลูก
อืมครับ มือหนึงนี่สิเก็บได้หลายปานใดพ่อของเฮานี่หรือว่าเฮาขายยอดขายเฮาประมาณจักบาท
มันก็อยู่ในเล่าสองร้อยกว่า
มือได้หลายนี่ประมาณจักบาทพ่อ
ประมาณ สี่ห้าร้อย
ครับ
คันสิบวกกันแนวอื่นก็เป็นพันแต่ตัวนี้สี่ห้าร้อยได้
อืม
อ่า
ก็ถือว่าเป็นหลักต่อไป
เอื้นว่าเป็นหลัก
ก็แม่น
ครับมันสิผสมประสานกันไปหลายอันหลายแนว
ครับ
บ่ใส่ว่ามีแต่อันเดียวของพอนะ
อืม
อืม
เอาบัดนี้ ปลูกแล้วเอาไปขายจั่งใด
ก็ขายส่งตามตลาดแน่แม่ค้า <coughs> มารับซื้อเฮือไทยบ้าน
ครับ
มาซื้อเป็นกำเป็นหยังไปขายเทละเก้าบาทยี่สิบบาทไปกิน
จังเฮาอยู่ข้างทางนี่มีคนแบบซื้อข้างทางบ่ครับ
มี เก็บผักกันจองให้แน่ว่าซั่น เอาจักบาทขันส่งหน่อยหลายเขาก็จะไม่เก็บไปไหม โอ้ยบ่ครับบ่ว่างตัวขันส่งเป็นร้อยเออเดี๋ยวผมเก็บให้ตัวเนาะเออ เขาขี้ข้านเปลี่ยนชุดเนาะชุดนักล่ำชุดนักเต้นไหม เขาก็ต้องได้เปลี่ยน แม่นบ่ขนาด
ครับ
อันนี้สิเอ้ยไปจักสิบบาทเนี่ยว่าซั่นลงเก็บเอาโลดตัวตัว บอกอะ ลงเก็บมาเลยเห็นไหมโอ้ยผมยากอยู่ ตัว เขาก็ตอบไปตัวลูกตอบไปจังซี่ตัวมันก็จังบ่ผิดเพิ่น
อืม ครับ
เออ
ปลูกผักคันจองนี่ดีจั่งใดครับพ่อ
มันขายได้ซุมื้อตื่นขึ้นมาได้เงินโลด เออมีคนมาซื้อพับโลด ยังมาเช้าได้เงินเลย
ครับ
ดีบ่คันลูกว่าคันได้เงิน
ดีครับ
เงินเขามาหาเด้เขาบ่ได้แล่นไปหาเด้ เออตื่นขึ้นมามาเก็บ ครับตื่นเช้าขึ้นมาเก็บเก็บแล้วก็ต้องไปหาเห็ดแนวอื่นมันหลายอะไรแน่เอาเท่านี้เบิ่งพอสิสักหลักไว้เป็นหยัง
อืม
มื้อนี้เอาลอกนี่ มื้อนี้เอาลอกนั่นมื้อนั้นเอาลอกนั่นมื้อละสองร้อยมื้อละสองร้อยไปจังซี่
ครับ
มันสิได้ไปได้เลย
ถ้าเปรียบเทียบกับปลูกข้าวสมัยแต่กี้ล่ะ
บ้า
ไร่นี่สิได้เงินจักบาท
เมื่อไทยนี่ได้เท่าไดได้แปดกระสอบ ราคาสมัย นายกช่วงนั้นมันก็มีแน่ก็สิบสามสิบสี่บาทมันก็ได้หลายบาทเติบอยู่แปดสอบก็ได้
ประมาณจักบาทพ่อ
สอบหนึ่งก็สามสิบโล แปดสอบก็ สามแปดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กิโลละสิบกว่าบาทจังสี่มันก็สิได้อยู่
เป็นหมื่นอยู่ล่ะไป
จักบาท เออแต่สิมาเปรียบเทียบกันแล้วมันสู้ผักกันจองบ่ได้
แต่ว่าข้าวนี่มันได้เทื่อเดียวเนาะ
คันมาคิด ครับมันได้ทีเดียว
แต่ผักคันจองล่ะครับ
ผักกันจองนี่คิดเฉลี่ยทิมทิมนี่เดือนละ ห้าหกพันนี่ อย่างต่ำนี่ห้าหกพันนี่สบายอย่าไปคิดหลาย ปีหนึ่งสิบสองเดือนกันไล่เบิ่งเลย
นะ
หกหนึ่งเป็นหกอ่ะหาหกหมื่น แล้วคิดเอาสิบปีไปมันก็
ปลูก
ไล่เอาส่วนตัวล่องเออ
ปลูกผักคันจองพื้นที่เท่าไรก่อน
ไล่เศษเศษนี่แหละครับ
หนึ่งไร่
หนึ่งไร่
ฮอดแสนบ่พอวะ
ปีหนึ่งมันสิบ่ฮอดอยู่ที
แสดงว่าหนึ่งไร่หนึ่งแสนไหนไป
ครับหนึ่งไร่หนึ่งแสนได้
เอาวันนี้ถ้าท่านผู้ชมอยากมาชมสวนหรือว่ามาหาพ่อนี่มาได้บ้านนี้ยังครับ
บ้านหนองกรุงใหญ่ ตำบลบ้านเม็งอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนี่แหละมาหารถพอบายติดถนนใหญ่เลยครับรถแล่นวืนวันวืนวัน
ครับ
เบอร์โทรกะ ศูนย์หกหก หนึ่งหกสอง ศูนย์เจ็ดสองสามครับ